สวัสดีค่ะ Morning ค่ะ อุ๊ย ตื่นเช้ามากเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เมื่อคืนนี้นอนตี 5 ค่ะ ตื่น 8 โมงเช้า วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ซ้อมลำเรื่องนะคะ พี่น้องค่ะ ของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ค่ะพี่น้อง ปีนี้ทีมงานระเบียบลำเรื่องตีนช้างเหยียบปากนกค่ะ เรื่องเก่าเอามารีมิกซ์ใหม่ ข่อยเบิ่งตั้งแต่สมัยอันแม่รัชดา พลาผลกับพ่อขวัญชัยเพิ่นแสดงไว้เด้อพี่น้องค่ะ ตอนนี้ย่างมาจากหอพักค่ะพี่น้องค่ะ ย่างมาจากหอพัก กำลังจะไปซ้อมค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ปราศจากความทุกข์ อเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย อนีฆา โหมิ ปราศจากความลำบาก สุขีอัตตานัง
เฮ็ดให้ต่อกดดันไปแต่มื้ออื่นต่อมาถามหมู่ให้ อันนั้นเราบอกว่าน่าจะฮอดช่วงบ่ายค่ะ เพราะว่าเรากำลังเดินทาง
เต้าฟอนนะคะ
ถ่ายแล้วบ่นี่
ถ่ายแล้ว ไอ้เต้านี่มันไม่ใช่ใสๆนะ ต้องเป็นตัวลายนะคะ ชีวิตจริงอะ นางแสบมากนะคะ ดูสิ
กินส้มตำใช่ไหม
กบเกี่ยวน่ารักมากเลย
ไล่ซื้อมาตามฉากเลยว่าฉากนี้มีไผแน่ แล้วห้ามหาย ตัวลิ้นบริซ้อมเต็มบ่
พี่แต้วนะคะ นางร้ายค่ะ เอ้ย เบปากไหมเนี่ย ไอ้แต้ว เบปากไหมเนี่ย นางร้ายพี่นี่ เออ <laughs> กาซีนะคะ รอชมนะคะทุกคนค่ะ ร้ายมาก บทถนัดของเพิ่น เพิ่นว่า ไปเบิ่งเวอร์ชันใดก่อน ไปเบิ่งเวอร์ชันใดก่อน
แม่น้อย
รัชดา พลาผลตี เขาก็มาก ได้ทุกขเวลา <laughs> ไม่ว่าจะใช้ใส่อีก มารัชดา พลาผล
เอาเดี๋ยว เพิ่งจะเปียถามฉันอีกแล้ว บางหันฉันตอบผิดหม่องไหน ช่วยตอบฉันดู
แยมย่อลานยังขอละเปลือง เหียงไต่ป่าตุลิง นับว่าใต้โลกนี้บ่มีสิ่งที่เทียมเหมือน เทียมดังเดือนวันเพ็ญสองโหมเฮียงลา เอามาครับมา
แม่ยงทองเอ้ย ลูกของเขาไปใส่
มันก็มีค่าส่ำเก่าล่ะพะยะค่ะเสด็จพ่อ แม่นบ่เจ้าค่ะเสด็จแม่ แม่นบ่พะยะค่ะเสด็จแม่
ถูกต้องแล้วจ้ะลูกรักของแม่
ตัวรีสอร์ท รีสอร์ทนั่น
เพคะ
เสด็จพี่นะบ่ต้องเป็นห่วง บอกสอนลูกชายเจ้าของให้มันดีเถิดเจ้าค่ะเสด็จพี่
ถูกต้องเพคะ พากันลงไปตลาดไปหาซื้อน้ำปลาใส่หน้าพุ้นน่ะ แล้วเบิ่งมีแต่ผู้หน้าจืดๆ
แล้วเอามือมาเพี้ยนกันดูกันดี พอดีพอ
อีนี่มุกหลาย อีนี่ได้ตายได้ตาย
อีปอบนี่ที่อยากมาติดยศมาดิ
เสด็จพระยา เชิญเสด็จพระยาค่ะ
เสด็จพ่อกับเสด็จแม่น่ะ ทรงฮักเฮาทั้งสองเท่าเทียมกันนั่นล่ะจอมไตร เข้าใจบ่ล่ะจอมไตร
เชิญเรียกครู
เดี๋ยวส่งมาเด้อ เดี๋ยวส่งให้พี่หน่อย
ทูลเชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่ทั้งสองพักผ่อนพะยะค่ะ
ฉันจะเทียมแทบตั้ง พระปานนางอยู่ในไฟ ไก่เคยใส่เคียงคง รถบอมในคือไฟตอง ไว้ขนองกำลังย่าง ทั้งสาวนางพวงหัวอาทวง ความฮักพ่อมีเพียงหัว ความฮักผัว ความฮักสู่ เอาผู้ตั้งขึ้นสั่งสรรค์ คือระเบียบวาทะศิลป์ ฮักแฟน
ๆ ห่วงแต่ความงามยังทวีดวงหน้า บ่ยอมลาอ่อนลง แสงแมลงหมู่บง ลงพาบ่พาเจ้า อัคคีเผาบ่พังเพลง เสน่ห์นางยังคงคง หลายปีล้ำ ความจำอ้ายบ่เปลี่ยนต่อกาสี แม่นสิฟักใส่หม้อมาลอกก็บ่ลืมดอก คือสิมีความสุขหลายน้อ เพิ่นได้ผัวผู้เพิ่นมักน่ะ พี่จอมไตรน่ะ คิดฮอดคิดถึงกาสีอยู่ตลอดเวลา แล้วบ่เคยลืมจักเทื่อ เอ้า คือนุ่งสิ้นขาดแท้ล่ะ ผืนดีๆ งามๆ คือบ่นุ่งมาให้เบิ่งแหน่ โอ้ย ก็อย่ามาเว้าให้กัน
ฟังเสียงมาตุลตาน ฟังเสียงมาตุลตาน หวานเตือนจนลืมเหงา อัคคีเผานอนสม บ่มผวังพังพลอย สายตาลอยเหมือด เหมือดทางเลี้ยวหาทางบ่ฮู้ปอง น้ำตาหลั่งรินนอง ให้เหลียวมอง ก็แต่พื้นเบือนหมู่อยู่สุแล
อุ้ย บ่ต้องไปสนใจดอก ผู้ใดสิเว้าในกะซ่างเขาดอกกาสี
พอปานกำเก้าแกง อกสิแลงนอนอุนอนอาว คันแม่นางยอมรับพี่พญาแต่ปางคุณ คือสิสุขีมัน เงินคำใส่ใจ
อันนั้นมันอยู่แล้วกาสี อยู่นำพี่มันสุขสบายอยู่แล้ว
คือสิสุขีลำ เงินคำใส่ใจ ทุกมื้อนี้มีตั้งแต่ความอาย ตาและยายเพิ่นบ่เอื้อเฟื้อเว้ากะเล่ามา
โอ้ย บ่ต้องไป